ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของหน่วยกล้าตายเสือดงนะคะ ที่สมรภูมินาแก จังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของอาสาสมัครไฉนกายฝ่ายนะคะ บอกเล่าเรื่องราวโดยพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้อาจารย์พร้อมที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราได้รับฟังกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิรยา สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของหน่วยกล้าตายเสือดง เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ถ้าใครเกิดทันหรือว่าถ้าใครเคยได้ยินเนี่ย ก็จะรู้ว่าในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ ในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่สีแดง
ค่ะ
พื้นที่สีแดงมันจะเป็นหมายความว่าเป็นพื้นที่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ
อืม
หรือว่าเขาเป็นอักษรย่อว่าผกค ก็คือกำลังพลของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่แหละนะครับ เพราะว่าพื้นที่แถวแถวนครพนมมุกดาหารอะไรเนี่ยเขาเชื่อมต่อกับประเทศลาวนะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยเขาตกเป็นคอมมิวนิสต์ ฉะนั้นพอหลังจากที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็แทรกซึมมาข้ามลำน้ำโขงเข้ามาสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในประเทศไทยเพื่อหวังที่จะตัดภาคอีสานของเราเนี่ยให้กลายเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เหมือนกับลาวเหมือนกับกัมพูชาเหมือนกับเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งณวันนั้นต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่วิกฤตมากๆเลยนะผมยังจำได้เลยเพราะว่าผมเองก็ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสิบกว่าขวบแล้วล่ะนะครับ
อืม
ตอนที่ลาวแตกในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับซึ่งลาวเขารวมลาวกันนะลาวฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์กับลาวฝ่ายขวาซึ่งเป็นฝ่ายพระเจ้ามหาชีวิตนะซึ่งเป็นฝ่ายโลกเสรีแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองเนี่ยเขารวมกันเซ็นสัญญาสงบศึกทหารไทยที่ไปรบในลาวก็ถอนกำลังกลับกันหมดนะปล่อยให้ลาวกับลาวเขาคุยกันลาวซ้ายลาวขวาปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงก็ตามแล้วนะฮะลาวฝ่ายซ้ายเนี่ยได้เข้ายึดอำนาจลาวฝ่ายขวาแล้วก็จับทหารลาวฝ่ายขวาเนี่ยไปเข้าค่ายที่เรียกว่าค่ายสัมมนานะมีคนตายเยอะแยะมากมายก็เป็นเอาไปเข้าป่านั่นแหละนะครับไปสัมมนาไม่มีบ้านไม่มียารักษาโรคไม่มีอาหารเอาไปอยู่ในป่าในดงห้าปีสิบปีตายกันช่วงนั้นเนี่ยข่าวหนังสือพิมพ์นะที่เราเปิดหนังสือพิมพ์อ่านเนี่ยเราจะเจอข่าวของคนลาวว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมาบ้านเรานะปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยแทบเรียกว่าไทยรัฐเดลินิวส์เนี่ยลงข่าวตลอดเลยนะครับกับอีกข่าวหนึ่งคือข่าวของมนุษย์เรือหรือ Boat People คนเวียดนามใต้ล่องเรือหนี ข้ามมาอ่าวไทยนะครับกับอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง
อืม
นะครับซึ่งก็คือสามประเทศเนี่ยเปลี่ยนระบอบเปลี่ยนธงชาติ
ค่ะ
ผู้คนล้มตายมากมายและเขาก็พยายามจะคืบคลานเข้ามาในภาคอีสานของเรา
อืม
นะเพื่อที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับก็คือนครพนมนะมุกดาหารเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ที่อย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกว่ามันติดกับลาว
ค่ะ
นะแล้วในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่อิทธิพลที่เข้มแข็งมากนะเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่สีแดงหมายความว่าทหารเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเนี่ยคือไม่รับรองความปลอดภัยแต่มันจะมีพื้นที่สีชมพูสีชมพูนี่คือยังเลื่อๆอยู่นะครับ
ค่ะ
เขายังคงแย่งชิงกันนะแย่งชิงพื้นที่แย่งชิงประชาชนอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยคือเป็นเขตงานของเขาไปแล้วนะเขาประกาศพื้นที่ว่าเขายึดครองเรียบร้อยแล้วนาแกนครพนมดงหลวงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมันกลายเป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้ฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยณเวลานั้นก็พยายามนะดำเนินยุทธศาสตร์ตามยุทธศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องการจะนำความเจริญเข้าไปเหมือนที่เขาค้อนะที่พระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสว่าเขาค้อเนี่ยมันเหมือนลูกไฟดวงใหญ่เพราะว่ามันเป็นถิ่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขายึดไปหมดแล้วเขาค้อหินร่องกล้าเนี่ยเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับท่านมีพระราชดำรัสว่าถ้ามันเป็นลูกไฟดวงใหญ่เอาอะไรใส่ลงไปมันก็ละลายหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
วิธีการที่จะทำให้พื้นที่สงบก็คือเราต้องดับลูกไฟดวงนั้นวิธีการดับลูกไฟดวงนั้นก็คือการนำเอาความเจริญเข้าไปเอาน้ำเนี่ยไหลเข้าไปไหลเข้าไปก็คือต้องตัดถนนเอาความเจริญเข้าไปในเขาค้อเข้าไปหินร่องกล้าเข้าไปนาแกเข้าไปดงหลวงนครพนมมุกดาหารต่างๆเพื่อที่จะเอาความเจริญเนี่ยเข้าไปเมื่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาอยู่อย่างสุขสบายความเจริญเข้าไปน้ำไหลไฟสว่างนะการศึกษาดีเขาก็ไม่รู้จะล้มไปทำไมเขาก็จะเลิกล้มไปนะครับการก่อสร้างพื้นที่แถวเขาค้อรุนแรงขนาดไหนนะครับทางภาคเหนือนั้นรุนแรงขนาดไหนการก่อสร้างถนนในพื้นที่แถวนาแกแถวดงหลวงนครพนมมุกดาหารก็รุนแรงแบบนั้นครับ
อืม ค่ะ
การก่อสร้างเนี่ยค่อยๆคืบคลานไปทีละนิดทีละนิดเอาอย่างง่ายๆนะครับพื้นที่บางแห่งเนี่ยนะครับแถวดงหลวงเนี่ยระยะทางสองกิโลคุณพิรยาใช้เวลาประมาณสามปี
ค่ะ อืม
สองกิโลนะ
ค่ะ
ใช้เวลาในการก่อสร้างสามปีคือมันไปไม่ได้ไงไปก็โดนซุ่มโจมตีไปก็โดนกับระเบิดไปก็โดนสูญเสียรถไถรถเกรดรถบูลโดเซอร์ถูกเผาถูกอะไรต่างๆและณเวลานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า สงครามเนี่ยมันมันรอบบ้านเรานะฮะ กัมพูชาก็กำลังกลายเป็นเขมรแดงแล้วก็กำลังรบกับเวียดนามเวียดนามเข้ามาปราบเขมรแดงอีกรอบหนึ่งทะเลาะกันเองระหว่างคอมมิวนิสต์กับคอมมิวนิสต์แล้วทหารก็ต้องไปยันตามเขตแดนเขาค้อก็กำลังรุนแรงนะครับแถวห้วยโกนแถวอะไรภาคเหนือเนี่ยก็รุนแรงกำลังทหารเราไม่พอครับภาคใต้ก็หนักนะเพราะมีทั้งโจรจีนคอมมิวนิสต์มีทั้ง บี อาร์ เอ็น ขจกแล้วก็ยังมี คอมมิวนิสต์แถวสุราษฎร์แถวช่องช้าง ฉะนั้นณเวลาปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยงอนแง่นงอนแง่นมากนะผมอยู่ชั้นประมาณน่าจะอยู่ประมาณมสมัยก่อนเขาเรียกมศเนาะ
อืม
อยู่ประมาณมศสามมศสี่เนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยนี่จะไปรอดหรือไม่รอดณวันนั้นนะครับ พอ รัฐบาลเนี่ยพยายามต่อสู้ กำลังพลกำลังทหารที่ออกไปปราบเนี่ยมันเยอะไงมันทั่วประเทศก็ไม่ไหวเขาก็เลยต้องใช้อาสาสมัครพลเรือนครับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยอย่างเช่นการที่จะไปคุ้มกันเส้นทางที่ไปเขาค้อครับคุณพีรยา
ค่ะ
แถวเขาค้อแถวหินร่องกล้าเนี่ยนะ เราก็จะใช้อาสาสมัครพลเรือนนะเพราะทหารเนี่ยก็หน่วยทหารช่างหน่วยต่างๆนี่ก็อยู่ด้วยแหละแต่ว่ากำลังไม่พอไงเขาก็เลยเอาพลเรือนเข้าไปแถวนั้นน่ะแถวเขาค้อแถวหินร่องกล้าเนี่ยบ้านผมเนี่ยผมอยู่พิษณุโลกแถวนั้นเขาเรียกกองกำลังพลเรือนที่เข้ามาช่วยเนี่ยเรียกว่ากองร้อยกระทิงแดง
อืม ค่ะ
คนละส่วนกับกองร้อยกระทิงแดงที่เคยใครเคยได้ยินแถวธรรมศาสตร์ที่เป็นกลุ่มการเมืองคนละส่วนนะครับเพราะกองร้อยกระทิงแดงที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นกองร้อยที่เราเอาอาสาสมัครพลเรือนมีทั้งชาวเขานะมีทั้งเผ่าม้งมีทั้งกองพลเก้าสิบสามจีนห่อนะครับเอามาผสมกันนะครับเป็นกองร้อยกระทิงแดงเขาจะมีกองร้อยกระทิงแดงเยอะแยะเลยนะหลายหมายเลขนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าไป
อืม
คุ้มกันการสร้างทางไม่ให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยมาเผาทำลายรถเกรดรถของกรมทางที่กำลัง ไถถนนเข้าไปนะครับอันนั้นส่วนทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่ากระทิงแดงนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่นาแกนครพนมดงหลวงอะไรพวกนี้
ค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าเสือดงครับ เสือดงเนี่ยก็คือเขาจะเอาพลเรือนเนี่ยที่เคยผ่านการฝึกทหารหรือว่าเคยไปรบในลาวมาแล้วอะไรต่างๆเนี่ยเอามาติดอาวุธนะแล้วก็ให้เข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นชุดคุ้มกันการสร้างทาง
อืม ค่ะ
ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์อาสาสมัครท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นชุดเสือดงนี่แหละ
ค่ะ
ก็คืออาสาสมัครชไหนไกยฝ่ายนะท่านเป็นคนนครพนมนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็ไปรบที่ลาวมาแล้วก็กลับมาก็มาสมัคร ไป อยู่ในชุดหน่วยเสือดงท่านบอกว่าเสือดงมีสี่ชุด คือเสือดงหนึ่งเสือดงสองเสือดงสามเสือดงสี่ชุดหนึ่งเนี่ยมีประมาณสิบห้าคนสิบห้านายนะเป็นพลเรือนหมดเลยนะแต่ติดอาวุธเหมือนทหารเลยนะใช้อาก้ามีระบงระเบิดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็อยู่ตามหน่วยอยู่กับหน่วยทหาร หน้าที่ของพวกเสือดงเนี่ยคือนอกจากคุ้มกันการสร้างทางแล้วนะการสร้างทางที่กำลังใช้รถเกรดรถไถผ่าป่าเข้าไปเนี่ย
อืม
อีกอันหนึ่งคือเมื่อหน่วยทหารหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจะขึ้นไปยังพื้นที่ใดก็ตามนะในพื้นที่ดงหลวงสมัยก่อนดงหลวงยังไม่เป็นอำเภอนะฮะสมัยก่อนยังเป็นกิ่งกิ่งอำเภอดงหลวงเนี่ยที่นครพนมเนี่ย ก็ จะต้องใช้พวกเสือดงเนี่ยเป็นชุดนำทางนะกำลังหลักตามหลังสิบห้าคนของเสือดงเนี่ยนำหน้านะเราจะเรียกเขาว่าหน่วยกล้าตายก็ไม่ผิดแหละนะเพราะว่าเขานำหน้าตลอดทำไมถึงต้องใช้เสือดงนำหน้าเพราะเสือดงพวกนี้คือคนในพื้นที่ไงครับเป็นคนที่รู้พื้นที่พอสมควร รู้ว่าตรงนี้ไปตรงไหนเนินลูกนี้เป็นยังไงเพราะเขาบ้านก็อยู่แถวนั้นไงเขาก็จะเป็นคนนำเข้าไปนะครับอาสาสมัครชไหนเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าก็มาอยู่กับเสือดงเนี่ยได้ระยะหนึ่งนะครับทั้งที่นำทหารเข้าพื้นที่มีปะทะกันแต่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าจะเป็นเขตพื้นที่อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะที่แถวดงหลวงแถวนาแกต่างๆเนี่ยแต่ว่ากองกำลังของคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ตรงเนี้ยมักจะใช้วิธีในการซุ่มโจมตีคือไม่ปะทะตรงหน้าครับ เพราะว่าท่านบอกว่าพอปะทะตรงหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนกับกำลังเขายังไม่แข็งแกร่งเท่ากับกองกำลังของฝ่ายบ้านเมืองนะครับพอปะทะยิงกันปุ๊บมองเขาจะถอนตัวเลยนะครับแล้วเขาจะวางกับระเบิดไว้เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวไปเลยนะเพื่อไม่ให้เราติดตามอาสาสมัครชไหนเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ทั้งคุ้มกันการสร้างทางนะเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยต้องไปนอนนะไปนอนตามไซต์งานคือรถเกรดรถบูลโดเซอร์เนี่ย ถากถางไปได้ถึงไหนเนี่ย พอตกกลางคืนก็ต้องนอนนะชุดสิงเสือดงเนี่ยนะจะต้องไปนอนเฝ้าเพราะกลางคืนเนี่ยเขามักจะเข้ามาแล้วก็ใช้จรวด อาร์ พี จี ใช้ระเบิดทำลายรถ รถบูลโดเซอร์นะหรือว่ารถของกรมทางที่เข้าไปสร้างทางอยู่ตลอดฉะนั้นก็จึงต้องพยายามตีวงนะป้องกันในระยะพื้นที่เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ นะเขาจะได้ไม่สามารถทำลายอุปกรณ์ในการก่อสร้างทางของเราได้
อืม
เสือดงเนี่ยก็จะทำงานโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดนะเขามีสี่ชุดใช่ไหมเสือดงหนึ่งถึงสี่ส่วนหัวหน้าชุดใหญ่เนี่ยชุดใหญ่ที่คุมเสือดงทั้งหมดนะหลายคนรู้จักกันดีนะครับก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะสมัยนั้นท่านชื่อเสรีเตมียเวทนั่นแหละนะครับวีรบุรุษนาแกนี่แหละนะครับจะเป็นคนที่คุมชุดเสือดงทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ว่าแต่ว่าในระดับหน่วยเล็กเนี่ยสิบห้าคนเนี่ยก็จะมีระดับในสิบตำรวจนะกับจ่า สิบตำรวจเนี่ยเป็นคนคุมนะครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่อาสาสมัครชนกายฝ่ายเนี่ยแกก็จะต้องไปคุ้มกันการสร้างทาง ก็เตรียมออกจากที่พัก นะครับพอออกจากที่พักเนี่ยแกก็ไปนั่งรอแกก็ไปมันเป็นรถรถของกรมทางนะรถสีส้มๆนะแบบรถหกล้อนะครับใครเคยเห็นรถคันใหญ่ๆอ่ะนะ
ค่ะ
แกก็ไปนั่งข้างหน้ากับเพื่อนสามคน
อืม
นั่งรอ ก็หัวหน้าชุดก็ยังไม่มาสักทีเพื่อนๆก็นั่งอยู่กระบะหลังนะก็รอกันแกก็บอกมันก็ร้อนน่าดูเลยเนาะ
อืม
ร้อนมากเลยก็ไม่เอาดีกว่าไม่นั่งรอข้างหน้าก็เลยลงรถไปนะครับหัวหน้าไม่มาสักทีแกก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างหลังปรากฏว่าพอหัวหน้าชุดมาถึงหัวหน้าชุดก็บอกเอ้าเมื่อไม่นั่งหน้าแล้วลงมาไหมแกก็บอกว่าเออมันร้อนครับหัวหน้านั่งหน้าเถอะผมขอไปอยู่ข้างหลังไปอยู่บนกระบะท้ายนู่นกับเพื่อนๆมันเย็นดีว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
แกก็เลยปีนขึ้นส่งปืนอาก้านะ ชุดเสือดงนี่ใช้ปืนอาก้านะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด
อืม
นะซึ่งก็เป็นอาวุธของฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์นี่แหละก็เอาอาก้าให้เพื่อนที่อยู่บนหลังรถรับปืนไปแกก็ขึ้นไปยืนบนหลังคารถไอ้บนกระบะท้ายนะเอามือเท้าหลังคาตรงคนขับไว้นะส่วนหัวหน้าชุดก็ไปนั่งข้างหน้านะสามคนกับคนขับอีกหนึ่งคนเป็นสี่คนนะหน้ามันใหญ่เนาะรถฮีโน่อะนะฮะก็ขับไปเพื่อที่จะเข้าไปคุ้มกัน
อืม
นะและในระหว่างที่เดินทางเข้าไปพื้นที่ของกิ่งอำเภอดงหลวงนะครับเส้นทางมันก็จะคดเคี้ยวเนาะถนนน่ะมันก็จะเลี้ยวไปหลืบมาในระหว่างที่เข้าโค้งโค้งหนึ่งแกเล่าให้ฟังว่า มันเป็นทางลงลงแล้วยังไม่พอมันยังหักโค้งด้วยฉะนั้นรถต้องเบรกถูกไหมครับเมื่อรถต้องเบรกเนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถซุ่มโจมตีได้สามารถที่จะใช้วางระเบิดเพราะยังไงรถมันวิ่งเร็วไม่ได้นะมันลงด้วยมันหักโค้งหักศอกด้วย นะครับแกก็รู้สึกเหมือนกับว่ารถเนี่ยโดนแรงระเบิดแกบอกผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมไม่ได้ยินแม้แต่เสียงระเบิดเลยแกว่างั้นนะฮะ
ค่ะ
ผมมาอ่านในรายงานทีหลังนะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันวูบไปเลยไง
ค่ะ
แกก็บอกว่าทั้งเพื่อนแกแล้วก็ในรายงานนะที่เขารายงานสถานการณ์หลังจากที่แกเริ่มมีสติเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยแกก็มาอ่านว่ารถเนี่ยมันแล่นลงแล้วก็หักศอก แล้วมันก็ไปทับเอากับระเบิดของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขึ้นนะครับเสียงระเบิดเนี่ยมันดังมากนะมันคงจะเป็นล้อด้านหน้าตรงที่หัวหน้าชุดแกนั่งอยู่
อืม ค่ะ
เพราะตัวหัวหน้าชุดเนี่ยนะครับขาดสามท่อนเลยนะ
โอ้
ขานี่หายไปไหนเลยไม่รู้แหละเสียชีวิตเลยแหละ
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยเสียชีวิตเกือบหมดเลยนะ
อืม
ไอ้ที่อยู่กระบะหลังเนี่ยกระจายเลยนะแกบอกว่าตัวแกเองเนี่ย แกมารู้สึกตัวเนี่ยคือหูแกเนี่ย หูบอดอ่ะคือไม่ได้ยินเสียงละหูดับอ่ะนะเสียงระเบิดมันดังมาก ส่วนตาเนี่ยตอนที่แกขึ้นยืนเนี่ยยืนอยู่บนกระบะหลังเนี่ยแกเอามือเนี่ยวางบนปืนปืนเนี่ยวางอยู่บนหลังคารถตรงคนขับอยู่ตรงหัวหน้าชุดนั่ง
อืม ค่ะ
ระเบิดมันดันครับระเบิดมันเหมือนกับผลักเอาปืนเนี่ย
อืม
แกบอกว่าน่าจะเป็นปืนนะ
ค่ะ
ปืนมันกระแทกที่ตาแกนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ปืนก็น่าจะเป็นพระเพราะแกใส่พระเป็นพวงเลยแกบอกนะ
ค่ะ
แล้วพระเนี่ยกระจายขึ้นมาที่หน้าแก
โอ้
สรุปแล้วตาซ้ายนะตาซ้ายแกบอดนะครับ หูดับหูขวาเนี่ยหูดับเลยแก้วหูทะลุ แต่ที่หนักคือที่ขาครับขาแกเนี่ยกระดูกเนี่ยแกบอกว่ามารู้ทีหลังนะคือกระดูกยุ่ยเลย
อืม
สะบ้าเนี่ยขาซ้ายนะสะบ้าแตก
ค่ะ
แล้วท่อนขาเนี่ยกระดูกที่หน้าแข้งเนี่ยมันเป็นชิ้นๆเลยอ่ะคือมันละเอียดไปนะมันถูกแรงอัดระเบิดละเอียด
โอ้
ทุกวันนี้แกยังใส่เหล็กอยู่ข้างในนะและที่สะบ้าเนี่ยมีน็อตแกก็เปิดให้ผมดูเนาะก็มีน็อตแล้วตรงข้อเท้าเนี่ย ตรงปลายเท้าอะนะก็ใส่น็อตนะครับแกไม่สามารถที่จะขยับปลายเท้าได้นะเดินต้องเดินเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งไปนะครับแต่ว่าไม่ต้องตัดขานะไม่ต้องใส่ขาเทียมแต่ก็เหมือนกับขาพิการไปเลยเพราะว่าแกถูกปลดพิการเลยนะครับได้เป็นบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่หนึ่งนะก็จะมีเงินช่วยเหลือจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีเงินจากมูลที่สมเด็จพระเทพเนี่ยดูแลตลอดชีวิตเลยนะก็เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณเป็นหมื่นอ่ะหมื่นกับสองหมื่นมีบำนาญอีกนะครับแกคือแกไม่รู้เรื่องหรอกแกบอกว่ามันเบลอไปหมดตอนที่โดนระเบิด
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเพื่อนบอกว่าชะไหนชะไหนฮอจะมาแล้วนะฮอจะมาแล้วแข็งใจอีกหน่อยคือเพื่อนพยายามเรียกเรียกเตือนสติแกบอกว่ามันเมา ผมก็เมานะมันเหมือนกับแกแกเข้าใจว่าแกเมาเหล้า ความที่แกเบลอมากนะมันโดนระเบิดมันอะไรอย่างเงี้ยนะแกก็เมาแกก็บอกว่ามึนผมก็อยากจะร้องเพลงนะแต่ผมก็ร้องเพลงไม่เป็นผมก็เมา แล้วเขาก็เลยเอาแกเนี่ยไปขึ้นฮอที่ภูพานน้อยนะอยู่แถวแถวดงหลวงเนี่ย ในระหว่างที่ฮอมาก็เอาแกขึ้นฮอไป แกก็สลบเลยเขาขึ้นฮอไปเขาเอาลงที่โรงพยาบาลสกลนครนะครับเพื่อที่จะเอาไปรักษา พอไปถึงโรงพยาบาลสกลเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวแล้วเริ่มรู้ไอ้ยาแรงฤทธิ์ระเบิดแรงต่างมันหายไปแล้วรู้แต่ว่าทั้งแขนทั้งหูทั้งตาทั้งขาพันเฟือกไปหมด แกก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครวันนั้นครับ ภรรยาของแกนะท้องเก้าเดือน
อืม ค่ะ
ก็มาเยี่ยมครับ ผมก็ถามว่าจำภรรยาได้ไหมผมก็มองมองเบอร์เบอร์นะมันเบอร์อะแต่รู้ว่าเมียมาเยี่ยมอะนะแต่เมียก็ร้องไห้เมียก็มานอนอยู่ข้างๆเตียง
ค่ะ
นะครับ แล้วแกก็มองไปแล้วแกก็บอกว่ามันบังเอิญหรือไงไม่รู้นะเมียปวดท้องครับ
อืม
เมียท้องเก้าเดือนเมียปวดท้อง แล้ววันนั้นน่ะวันที่แกโดนกับระเบิด มันก็คือวันเดียวกับที่เมียแกคลอดลูก
อืม
แล้วก็แกก็ไม่ได้เห็นหน้าลูก เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาส่งตัวแกจากโรงพยาบาลสกลนครเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
อืม
แกก็ไม่เจอลูกอีกเลยหกเดือนนะครับ แกบอกว่าตอนที่เขาเห็นแกออกมาจากห้องเพื่อที่จะมาขึ้นฮอเนี่ย
อืม
คนมาดูกันเต็มเลยที่โรงพยาบาลสกล
ค่ะ
มีแต่คนพูดว่าผัวโดนกับระเบิดเมียคลอดลูกวันเดียวกันคนเลยแห่มาดูกันเต็มมันเหมือนกับเป็นเหตุบังเอิญไง
อืม อืม ค่ะ
นั่นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ
อืม
ทุกคนก็มารอดูแกพอแกเข็นออกมาคนก็ตบมือให้กำลังใจแกนะครับแกก็มึนนะมึนยายังเจ็บยังอะไรอยู่ก็ขึ้นหอเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม
รักษาตัวอยู่ได้หกเดือนนะครับ หกเดือนก็ขอหมอกลับบ้าน
อืม
กลับไปนครพนม อยากเห็นหน้าลูกลูกที่เกิดในวันที่แกโดนกับระเบิดนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ผมสัมภาษณ์แกเนี่ยนะแกร้องไห้นะ แกร้องไห้เหมือนกับแกมันเป็นความจริงความทรงจำที่เจ็บปวดมากอ่ะ คือวันที่ตัวเองโดนกับระเบิดจนพิการนะนะ หูดับตาบอดขาใช้การไม่ได้นะมันคือวันเดียวกันนะกับที่ภรรยาของแกให้กำเนิดลูกน้อยนะครับ
อืม
หกเดือนแกกลับมาแกมาเจอลูกโอเคบอกแกดีใจมากเลยลูกก็เริ่มพอรู้เรื่องละอ้อแออ้อแอแล้วนะยิ้มได้อะไรได้แกร้องไห้อย่างเลยนะครับแกบอกว่าผมผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มีโอกาสกลับมาเจอลูกอีก
ค่ะ อืม
และแกก็กลับไปอยู่พระมงกุฎอีกสามเดือนแกนอนพระมงกุฎทั้งหมดเก้าเดือนนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยแกก็ เข้ามาช่วยงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทย
อืม
พอแกรู้ว่ายังมีทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บพิกลพิการอะไรต่างๆเนี่ยอีกเป็นจำนวนมากนะที่ การช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
แกเป็นที่ปรึกษาของสมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยณวันนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยในพื้นที่สกลนคร มุกดาหารนครพนมนะครับและแกก็บอกว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวหรือว่าไปสัมภาษณ์ทหารผ่านศึกที่นู่นเนี่ยก็มาได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
จัดไว้ให้มีทหารผ่านศึกพิการที่นู่นเยอะแยะมากมายที่รอให้ทางรายการของผมเนี่ยไปบันทึกนะเพื่อนำคลิปต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่หรือว่าเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศก่อนที่บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้อยู่เล่าให้เราฟังนะครับ
อืม อืม
นี่ก็คือเรื่องราวของอาสาสมัครไฉนไก่ยฝ่ายนะครับกำลังพลสังกัด
ค่ะ
หน่วยเด่นตายเสือดงนะครับซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้ผ่านเหตุการณ์ที่มันเหลือเชื่อมันเป็นเหตุบังเอิญที่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
อืม
ในวันที่ตัวเขาเองโดนกับระเบิดจนพิการแล้วก็ภรรยาก็คลอดลูกในวันนั้นครับผมครับคุณพิริยาครับ
ค่ะ อืมค่ะเป็นเรื่องราวเป็นวีรกรรมที่ควรยกย่องนะคะที่ทางอาจารย์เนี่ยได้นำเรื่องราวของบุคคลผู้ที่มีความเสียสละแบบนี้มาบอกเล่าให้ได้รับฟังกันในรายการเป็นประจำนะคะทุกสัปดาห์อาจารย์คะนอกจากที่เราจะได้รับฟังอาจารย์เล่าให้เราทางรายการวิทยุเป็นประจำทุกสัปดาห์แล้วค่ะคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะในเรื่องราวของนักรบผู้กล้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะติดตามอาจารย์ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเข้าไปที่ครูหนุ่มสนิโรจน์นะครับครูหนุ่มแล้วก็เว้นวรรคนะครับแล้วก็สนิโรจน์สอสลานอนหนูสระอิสระโอรอเรือจอจานนอนหนูกลันนะครับครูหนุ่มสนิโรจน์เรื่องที่ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีคลิปจริงเลยที่ทหารผ่านศึกเขาได้เล่าให้ฟังหรือว่าจะไปที่ YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าสนิโรจน์เข้าไปก็ชื่อผมก็จะมันก็จะมีคลิปต่างๆขึ้นมาให้ชมครับผมจะได้รับทราบถึงเหตุการณ์จริงๆเลยที่เขาเล่าให้ฟังครับผมครับ
อืม อืมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะถึงเรื่องราวแล้วก็อยากที่จะยกย่องนะคะในส่วนของวีรกรรมนักรบผู้กล้าหาญเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปติดตามรับฟังได้ค่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็เป็นผู้ที่กำลังศึกษาแล้วก็นำท่านเหล่านี้เนี่ยกลับเข้ามาสู่สังคมให้กับสังคมได้รับรู้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเรากำลังพยายามนำบุคคลที่จอยว่าไปก็คือก็โลกลืมนะ
ค่ะค่ะ
บางคนบางคนก็ไม่เคยรู้เรื่องของท่านมาก่อนเลยเห็นแกเลี้ยงวัวอยู่เห็น
อืม
แกขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ยไม่รู้เลยว่าคนเหล่านี้ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่เนี่ยบุคคลเหล่านี้คือวีรชนผู้กล้าของไทยของชาติในอดีตที่ผ่านมาครับผมครับ
อืมค่ะก็ฝากติดตามช่องของอาจารย์ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพลตรีสันนิโรธธรรมยศนะคะที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆอีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตและเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัย ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม หนึ่ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง